สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับงานต่อหุ่นกันพลา Master Grade Gundam Barbatos ตัวนี้เป็นวันที่ หก แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อจากนี้ครับ ผมจะทำการอัพคลิปวิดีโออัพไว้ในช่องหลักของเรานะครับฝากเพื่อนกดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะเริ่มในส่วนของชิ้นส่วนที่เป็นบริเวณ Waist Unit นั่นเองครับ การประกอบชิ้นส่วนในส่วนของ Waist Armor Unit ครับ เพื่อนๆต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าข้อต่อของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Ball Joint แล้วก็แบบ C-clamp นั่นเองครับ หากใช้น้ำหนักมือมากเกินไปเนี่ยอาจทำให้ชิ้นส่วนเขาเสียหายได้ครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆประกอบในส่วนของ Leg Unit เข้ากับ Waist Armor Unit กลับไปตามเดิมครับ หลังจากนี้จะเป็นการต่อในส่วนของ part อาวุธครับ ผมจะทำการอัปเดตคลิปวิดีโอการรีวิวหุ่นกันพลา Master Grade Gundam Barbatos ตัวนี้ไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันไว้ในช่องวิดีโอหลักของทางช่องเรานะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ